สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะเมื่อคืนนะครับผมก็มีไลฟ์สดนะครับในช่อง Lifestyle by ยุทธนะนะครับก็มีคอมเมนต์นะครับของพี่พิมพิกานะครับนะคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับก็ดูตามรูปแล้วกันนะฮะ มันเป็นคอมเมนต์ที่มันใช่อะนะครับใช่กับสิ่งที่เราเคยเจอมานะครับสำหรับใครหลายๆคนทั่วประเทศจริงๆนะนะครับผมก็เลยพยายามเตือนในเรื่องนี้มากที่สุดนะครับนะถ้าบิดแล้วบิดเลยนะครับอย่าจ่ายนะครับถ้าจ่ายแล้วจะเป็นแบบนี้ครับนะเขาก็คอมเมนต์มานะครับนะสวัสดีค่ะหนูเพิ่งเจอจ่ายไม่ไหวค่ะ หลงไปกรอกข้อมูลไว้แต่ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ พอจ่ายไปมันกลับบอกว่าไม่ใช่แอปของมัน แต่ก็ผ่านมาหกวันแล้วค่ะวันแรกที่ตัดสินใจบิดมันโทรมาด่ายับเลยนะครับนะผมเน้นย้ำเลยนะมันบอกว่าพอจ่ายมันกลับไปบอกว่าไม่ใช่แอปของมัน ผมเคยพูดอยู่เสมอนะครับนะ มันจะเป็นแบบนี้ ในเคสแบบเนี้ยเคสแรกเลยมันจะเป็นแบบนี้พอจ่ายไปแล้วเนี่ย เราคิดว่ามันจบแล้วอ่ะเราจะไม่เอาอีกแต่มันบอกว่าไม่ใช่แอปมันนี่ดินะครับ เห็นไหมฮะไม่ใช่แอปมันอ่ะ นะแล้วอย่างที่สองนะครับพอจ่ายไปแล้วเนี่ย นะครับ โอนมาอีก มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ทุกเคสเลยนะครับสำหรับทุกคนนะผมถึงเน้นย้ำเลยว่า เฮ้ยถ้าคิดที่จะบิดแล้วเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายเลย อย่าไปคิดดิว่าจ่ายแล้วมันจะจบนะครับ คุณเลือกอยากจบแบบไหนอ่ะ นะ คุณอยากจบแบบว่าไม่ต้องเสียเงินอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า ไม่ต้องเสียเงินอีกไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม เป็นหนี้นอกระบบอีก เราต้องจบแบบนี้ดีกว่าเลือกจบที่ว่าไม่ต้องจ่ายเลย เนี่ยแล้วเป็นไงคุณเสียความรู้สึกหรือเปล่า ก็บอกแล้วไงคำว่ามิจฉาชีพมันก็คือมิจฉาชีพ จะไปเอาแน่เอานอนกับมันได้ยังไงแล้ว ใช่ไหม ผมถึงบอกพี่ๆทุกคนนะครับนะในประเทศไทยเลย ที่เจอใหม่เนี่ย คุณอย่าคิดว่าคุณจ่ายตรงจ่ายเป๊ะแล้วมันจะจบ มันไม่จบกับคุณหรอก นะ มันไม่สนหรอกครับ มันจะเอาเงินอย่างเดียว ข่มขู่อย่างเดียว ไม่สนหรอกว่าคุณจะหาเงินมาจากไหนแต่ต้องหามาให้ได้ มาให้มันให้ได้ คุณก็ลำบากลำบนไปดิ นอนก็ไม่หลับนะจะกินข้าวก็ไม่อร่อยแล้ว มันก็ทวงอยู่งั้นน่ะนะครับทั้งทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อน ถูกไหม นะตัดสินใจเลยนะครับบิดคือบิดนะครับจะไปกลัวมันทำไมอ่ะนี่มันเป็นมิจฉาชีพโลกโซเชียล มันก็โทรทวงข่มขู่แค่นั้นอ่ะก็อย่างที่ผมบอกไง เนี่ยผมเจอทุกวันเลยอ่ะทุกๆวันเลยนะครับเราก็ต้องเอ่อได้มาพูดและปรับทัศนคติใหม่กันทุกวันปรับแนวคิด ต่างๆใหม่นะครับ อย่าไปอยู่ในวังวนแบบนั้นอีกเลยนะครับ เราเสียไปมากพอแล้วครับพี่ๆเยอะเกินไปแล้ว กล้าหน่อยครับ กล้าที่จะบิดหน่อย นะไอ้เรื่องอายไอ้เรื่องอะไรเนี่ยตัดมันทิ้งไปเลยนะครับนั่นมันทีหลัง นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ที่จะไม่ต้องไปหาเงินมาอีก นะชีวิตมันจะกดดันนะถ้าเป็นแบบเนี้ย ทำงานมาไม่เหลือสักบาทอะ จะเอาแบบนี้เหรอ แล้วครอบครัวเราจะอยู่ยังไง ลูกๆเราล่ะญาติพี่น้องเราเนี่ยนะที่คอยอุ้มชูเราล่ะ มันจะพังไปกันหมดนะครับ นะพังหมดแน่นอนผมเจอมาหลายทุกเคสแล้วครับประสบการณ์พวกนี้เจอมาเยอะแล้วครับผมไม่อยากให้มีเคสต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นกี่ล้านคนแล้วเนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นสักที อย่าจ่าย โอเคนะครับนะพยายามพูดคุยกันทุกวันนะครับคุณอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องซ้ำซากนะครับที่มาพูดกันเนี่ย ก็ผมเห็นว่าโดนกันซ้ำซากทุกวันเลยอะนะทักหาผมทุกวันเลยนะครับแต่ไม่ว่ากันครับก็พูดลงคลิปไปเลยนะฮะถ้าผมจะตอบคลิปใครหลายๆคนเนี่ยมันอาจจะไม่หมดนะครับ มาพูดลงคลิปแล้วคอมเมนต์กันดีกว่าเอาตามนี้กันนะครับ